วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมผลงานของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ สี่ กันค่ะ
ประวัติของรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่ หรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด มีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎ เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สอง พระองค์ทรงผนวชเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี และได้ศึกษาภาษาอังกฤษและวิทยาการตะวันตกอย่างลึกซึ้ง ขึ้นครองราชย์ในปี พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ และครองราชย์เป็นเวลา สิบเจ็ด ปี พระองค์ทรงพยายามปรับปรุงประเทศให้ทันสมัย และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สิริพระชนมพรรษา หกสิบสี่ ปี พระราชกรณียกิจด้านศาสนา การปฏิรูปพุทธศาสนา พระองค์ทรงก่อตั้งธรรมยุตินิกายขึ้นในปี พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อฟื้นฟูให้การปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์เป็นไปตามพระธรรมวินัย ผ่านการสวดมนต์ สมาธิ และวิปัสสนา และสนับสนุนให้ศึกษาพระไตรปิฎก และใช้เหตุผลเพื่อลดความเชื่อผิดๆ สอง การสนับสนุนการศึกษาศาสนา พระองค์ให้ความสำคัญกับการแปลและศึกษาคัมภีร์พุทธศาสนา พร้อมทั้งสนับสนุนให้พระสงฆ์และประชาชนเข้าใจหลักธรรม ผ่านการเรียนภาษาบาลี นอกจากนี้ยังส่งพระสงฆ์ไปเผยแผ่ศาสนาในต่างประเทศ เช่นศรีลังกา สาม การเปิดกว้างต่อศาสนาอื่น พระองค์สนพระทัยศึกษาศาสนาคริสต์และวัฒนธรรมตะวันตก พร้อมสนับสนุนมิชชันนารีที่เข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในสยาม โดยไม่ขัดต่อความมั่นคงของชาติ สี่ การประยุกต์ศาสนากับการปกครอง พระองค์นำหลักธรรม เช่น ความเมตตาและความยุติธรรม มาใช้ในการปกครอง และแก้ไขประเพณีบางอย่าง เช่น การลดความเชื่อโชคลาง และพิธีกรรมที่เกินความจำเป็นในราชสำนัก
ต่อไปเป็นด้านภาษาและวิทยาการนะคะ ในรัชกาลที่ สี่ ด้านภาษาและวิทยาการมีความเจริญก้าวหน้า และมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยในหลายด้าน ดังนี้ หนึ่ง มีการตีพิมพ์หนังสือแบบตะวันตกเข้ามาในไทย สอง มีการแปลตำราและเอกสารสำคัญจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เพื่อให้คนไทยเข้าถึงมากขึ้น สาม มีการก่อตั้งโรงเรียน สี่ มีการศึกษาวิทยาการตะวันตก เช่น ดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการแพทย์ ห้า ทรงสนับสนุนการแพทย์ตะวันตกในประเทศไทยมากขึ้น ด้านการต่างประเทศในรัชกาลที่ สี่ ประเทศไทยเริ่มเปิดประเทศและสร้างความสัมพันธ์กับชาติอื่นมากขึ้น เพื่อป้องกันการตกเป็นอาณานิคม พระองค์ทรงลงนามในสนธิสัญญาสำคัญเช่น สนธิสัญญาเบลริงกับอังกฤษในปี พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด และส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีพร้อมสร้างภาพลักษณ์ประเทศที่ทันสมัย ทำให้ไทยสามารถรักษาเอกราชและพัฒนาประเทศไทยได้อย่างมั่นคงในยุคนั้น ส่วนสุดท้ายด้านการปรับปรุงประเทศค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปรับปรุงประเทศเพื่อตอบรับอิทธิพลตะวันตก และป้องกันภัยจากลัทธิจักรวรรดินิยม สนธิสัญญาบอริงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสำคัญในสังคมไทย ได้แก่ หนึ่ง การปกครอง ทรงเปิดโอกาสให้ราษฎรใกล้ชิดพระมหากษัตริย์มากขึ้น โดยเปิดให้เข้าเฝ้าและถวายฎีกาได้ง่ายขึ้น สอง กฎหมายและการศาล มีการตรากฎหมายใหม่ เช่น กฎหมายเกี่ยวกับมรดกและสินสมรส เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพบ้านเมือง สาม เศรษฐกิจ หลังสนธิสัญญาบอริง การค้าขยายตัว ทรงเปลี่ยนมาใช้เงินเหรียญแทนเงินคดด้วง และพัฒนาคลองและถนน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังจนจบค่ะ